หางก็ไม่มี โควิด โควิด นี่ โอ้ย ไอตัวนี้อ้วนสุดเลย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้อ้วนสุดเลย อ้วนสุดเลยตัวนี้ หางไม่มีนะ ไอตัวนี้ <laughs> แต่คุณแม่น่ะสวยมาก คุณแม่นะ คุณแม่นะอายุยังไม่ถึงปีเลย แต่แรดแอบ มีลูกซะแล้ว ท้องซะแล้ว ลูกสาว ไอตัวนี้ก็ตัวผู้ แต่หางสวยตัวนี้ นั่นแหละ ไอ้น้องกันนี้ก็ตัวเมียหางก็กระดุดแค่นี้ นี่แหละ โอ้ นั่งแรงทีลูก ตัวนี้ก็ตัวเมียหางก็กระดุดแค่นี้ หมดกันโกลเด้นฉัน